ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าที่สดใสอากาศเย็นสบาย วันนี้ผมไปเดินตลาดมาซื้อถุงเท้าซื้อนู่นซื้อนี่แล้วผมไปเจอนี่มา <laughs> นี่ ข้าวกล่องละสิบบาทโอ้โหเมจิกนี่คือข้าวมันไก่ข้าวมันไก่กล่องละสิบบาท และนี่ก็คือ น่าจะเป็นข้าวผัดกะเพรากล่องละสิบบาทเหมือนกัน วันนี้ยี่สิบบาทได้สองกล่อง เออผมเพิ่งเคยเห็นนะ <laughs> ปกติในเมืองเชียงใหม่มันก็มีแต่มันมี ยี่สิบห้าบาทขึ้นไว้ ผมก็อยากรู้ว่ามันอร่อยไหมต้องลองกินเลย โอ้ เดี๋ยวติดอีก อืม เป็นไง ผมต้องไปสำรวจแถวนี้ให้เยอะๆเลย ผม ชอบสำรวจผมเป็นนักสำรวจ ไม่มีแรงก็ยังต้องสู้เพราะกูไม่ใช่เด็กน้อย ผมจะลองกินแล้วนะ นี่คือผัดกะเพรา นี่เป็นผัดกะเพราหมู อืม อร่อยอยู่นะ อร่อย อืม อร่อยอร่อยจริงๆไม่ได้โม้ อืม อย่างนี้ กินได้เยอะอยู่นะ สิบบาท ได้เยอะอยู่ อืม อืมอืมอืม อืมหมดแล้วโอเค อร่อยดี คุณภาพ ปริมาณตามราคาสิบบาท โอเคต่อไปก็จะเป็นเมนูข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ มันคือข้าวมันไก่ โอเค แดกแม่งไป อืม จริงวะ ก็กินได้โอเค แต่ผัดกะเพราเมื่อกี้อร่อย อืม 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 ครับ อร่อยอร่อยนี่อร่อยและถูกดี เชี่ย น้ำหก ต้องโดนด่าแน่เลย กินข้าวแล้วกูก็ต้องกินยาต่อ เพราะว่า มันคือยาแห่งโรคประจำตัวที่กูแดกยาเม็ดนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย ขอกินตับไก่อีกสองอันนี้ พอแล้ว อืม กูแก้ม แก้ม อืม โอเค กินข้าวเสร็จก็ต้องเอาขยะไปทิ้งนะ จำไว้นะเด็กๆ ไปกันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะ ไปกันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะ วันนี้ไม่เห็นไอ้ น้องหมาสองตัวเลยว่ะ หมาสองตัวไม่ที่ไหนวะ โอเค โอเค กฎของที่นี่คืออย่าปิดประตูเสียงดัง โอเค แค่ครับ เนี่ยชีวิตตอนเช้าในวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ โอเคครับ บ๊ายบาย See you.